พระปรางค์วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร เรียกกันทั่วไปว่าพระปรางค์วัดอรุณ จำลองแบบจากเขาพระสุเมรุ ประกอบด้วยปรางค์ประธานและปรางค์ประจำทิศสี่องค์ ตกแต่งถ้วยกระเบื้องเคลือบ สลับสีเป็นลวดลาย ประดับปูนปั้นรูปยักษ์แบกบ้าง เทวดาแบกบ้าง มีการปฏิสังขรณ์เพิ่มความสูงในสมัยรัชกาลที่สาม วัดจากฐานถึงยอดได้ แปดสิบเอ็ดจุดแปดห้า เมตร เป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวกรุงเทพที่โดดเด่นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยอดปรางประจำทิศประดับรูปครุฑยุดนาคและเทพพนม ส่วนซุ้มคูหาปรางประธานทั้งสี่ด้าน ประดิษฐานรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ชั้นบนสุดเหนือบราลี ประดิษฐานพระมหามงกุฎยอดนพศูนย์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย